สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ในช่วง สอนทำอะไรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอ็น หนึ่งสองสามครับ นั่นคือช่วงสอนทำอะไรครับ แต่ว่าขออภัยที่เงียบไปทั้ง นานทั้งคลิปครับ ขออภัยจริงๆ แต่รอบนี้ผมจะไม่ให้ ผมได้ผมจะให้มีเสียงครับ มา ก่อนแรกครับผม วิธี อันนี้ ครับผม ผมจะสอนวิธีการทำกลองนะครับผม ส่วนประกอบก็คือง่ายๆครับผมมีไอ้เจ้าแผ่นนี่หนึ่งครับ มีราวไอ้นี่หนึ่ง อ่ะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยฮะอะไรนะ เอาเหล็กมา เฮ้ย แค่นี้น่าจะพอนะ แล้วก็ให้วางแบบเป็นรูปแบบนี้ครับผม แล้วให้ทุกคนวางอย่างนี้ครับจึ๊บจึ๊บแล้วตรงนี้ก็วางอย่างนี้ด้วยจึ๊บ ครับผม เดี๋ยวให้ยาวขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ นี่ครับผมแล้วให้เรา วางที่เหยียบไป แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะคือเก้าอี้นั่นเองครับ เก้าอี้ผมให้วางห่างตรงนี้ครับผม นี่แล้ว แล้วก็วางอย่างนี้ อย่างนี้ เอ้ยอย่างนี้ดิ อย่างนี้ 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 อย่างนี้ฮะ อย่างนี้มันจะได้อย่างนี้มาใช่ไหม ใช่ไหมครับ เฮ้ย เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วเฮ้ย มันไม่ใช่ครับ มัน ต้องอยู่ข้างๆว่าไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่ด้านล่าง อืม อืม โอเคจุดตรงนี้ดิ ที่ผมเห็นนะ นี่ ผม ฮ่าฮ่าฮ่า นี่วิธีการทำกลองนะผม นี่ก็ เสร็จแล้วนะครับ นี่ เฮ้ย ดูอาจจะตกแต่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะ อย่างเช่นอะไรอย่างนี้ อืมอย่างเช่น วิธีการเล่นก็คือนี่ครับผม เตรียมนี่มาครับผม สติ๊กครับ สติ๊กอยู่ไหนวะสติ๊ก เดี๋ยวนี้ก็เป็นไงแล้วก็มาตีแทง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  ถ้าเล่นในคอมครับ เอ้าใช้ไอ้นั่นอะไอ้มอดที่แบบ ไอ้ที่มีสองมืออะนั่นแหละ แล้วก็ถือสติ๊กสองตีปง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 อย่างนี้เลย เพื่อความมันนะครับ อันนี้ก็วิธีการทำกลองก็ผมก็เสร็จแล้ว อันนี้ผมก็ อันนี้คือที่เหยียบของตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ครับผม แต่ว่าวิธีการทำจริงๆก็ผม นี้ผมจึ๊บจึ๊บ ผมไปดูฝรั่งมานะ แล้วให้เอาไอ้เจ้าว่านี่มาวางสามบล็อกนี้ครับผม ห้ามดูนะ แล้วก็วางนี่บล็อกเหล็กลงไป พอจริงอะไรก็ได้แล้วก็ไอ้นี่เลย ไม่ วางวางเข้าไป วางวางสิปกติมันจะวางได้นะ เอาวาง เอาขออภัยขออภัย หอมเนี่ยครับ มันจะว่าจะไม่มีเสียงใช่ไหม แต่ว่าถ้าผมว่าตรงนี้ผมมีเสียงด้วย พอจริงมันมี เนี่ยผม แต่สำหรับผมผมว่าทำแบบนี้น่าจะดีกว่านะ นี่ฮิฮิฮิ เทไม้ไปตั้ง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  เนี่ยดีกว่านะครับ งั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับบาย